สวัสดีค่ะ พบกับพวกเราอีกแล้วกับวิถีคนคันแข็ง รอบนี้เราพาทุกคนมาที่แก่งกระจานเหมือนเคยนะคะ แต่ว่ารอบนี้เราได้กลับมากันที่หมายไต๋วัช
ใช่
เอ่อ น่าจะสัก ปีได้แหละ
ปีนึงอ่ะ
สักสักปีที่ที่เรามากัน เพราะว่า เอ่อ เหมือนว่าเขามีการปิด หมายไปช่วงหนึ่งค่ะ
น้ำขึ้นไง
ใช่ ทีนี้พอเห็นว่าโอเคเห็นเขาเปิดหมายแล้วก็เลยอยากจะ กลับมาที่นี่ดูอีกสักครั้งหนึ่งเพราะว่าที่เนี่ยบอกเลยว่าชอบมากๆตรงที่มันค่อนข้างจะ เป็นส่วนตัวนะคะ ถ้าสมมติว่าใครอยากมาตกปลาแล้ว ช่วงแบบวันหยุดแล้วไม่ชอบแบบความวุ่นวายมาที่นี่ได้เลย เพราะว่าที่เนี่ยข้างๆหมายอะค่ะ มันจะเป็นเขาเรียกอะไรอะเหมือนเหมือนกำแพง
อืมเป็นกำแพงป่า
กำแพงต้นไม้ ใช่ค่ะ แล้วก็ช่วงนี้เห็นว่าปลาเข้าด้วย แล้วก็ มาเทสหมายนิดนึง ในส่วนของเหยื่อวันนี้เรามีเหยื่อหลายประเภทเลย เดี๋ยว ไปเล่าอีกทีว่าเราใช้เหยื่ออะไรบ้าง แต่ถ้ามันถ้าถ้าถ้าเกิดว่าไม่ได้ปลาเดี๋ยวค่อยข้ามไปละกัน ดีไหมคะ
อืม
<laughs> ก็ประมาณนี้ฮะ เดี๋ยวเราคอยดูผลงานกันว่า วันนี้เราจะได้ปลาไหม เพราะว่าอากาศก็ค่อนข้างดูดีอยู่ แต่ก็มาลุ้นกันค่ะ บ๊าย
โอ้โห
อะไรอ่ะ วืด
มันมันคาย อ๋อติดเดี๋ยว
ฮึ ไม้แรกของวัน
โอ้ตะกาบ
เอาแล้วหมอตะกลับมาแล้วครับผม นี่ ประเดิมไม้แรกของวันด้วยหมอตะกลับแล้ว ปลานิลจะรอดเราไปได้ยังไงไม่มีทาง นี่
พี่ได้ไหมปะไปทำอะไรข้างบน พี่เอกก็เดินมา ก็บอกว่าเอาแล้วส้ม
เอาแล้วครับผมมาแล้วมาแล้ว โอ้ยแบตก็จะหมด แบตก็จะหมดแล้วแบตก็จะหมด
โอ้โหโอ้โห
โอ้ยมันเข้าป่าอีกแล้วว่ะ
เออ
มันชอบเข้าป่ามากเลย หืม มันไปทางป่าใช่ไหม
เออ
เซ็งเลย ปลามันกินเขี้ยวนะคะเมื่อวาน เมื่อวานไหม ไหมสองก็เหมือนกัน ไหมสองก็เหมือนกันเมื่อวานไหมสองหลุดไปกี่ตัวนะเธอ
หลุดสี่ห้าตัว
โอ้ ปลามันกินเขี้ยวมากจริงแล้วมันมีป่าทุกคนมันมันมันเอายากเห็นไหมพอแบบนี้มันก็ติดต่อละ
มันต้องตีเข้าป่าไง
เออแต่ปลามันอยู่ในป่า
อืม
หมายเนี้ยถ้าใครอยากจะเทสความเซียนนะมากันได้ ลองเลย เฮ้ย เศร้าว่ะ ไม่เป็นไร เปลี่ยนเบ็ดก่อน อืม ได้ต้นอะไรมา <laughs> ง้างไหม
ไม่ง้างมันไม่ง้างก็คือมันกินปุ๊บแล้วมันก็เข้าป่าปุ๊บแล้วมันก็พลิกปุ๊บหลุดเลย
โอเค อ่า เมื่อกี้แบบ ดึงเลยอ่ะ เราไม่ได้ตั้งกล้องนะ พอดีแบบมันมีอาการแล้วเราก็เลยแบบอ่ะมันก็เงียบไปแล้วเราก็เลยปิด พอปิดปุ๊บมันเอาเลย ตั้งกล้องเมื่อกี้ดึงดังกิ๊กเลยอะ โอ้โห ทุกครั้งที่เรากินข้าวทุกคน วิ่งวิ่ง หืม
พอแล้ว
โอ้ย โห เสียดายอ่ะ หืม กี่ต่อ โห เสียดายไม่ได้ตั้งกล้องไว้เมื่อกี้มัวทำ กับข้าว กำลังจะตักเข้าปากเลยอ่ะ โหย อันนี้เราอยู่หมายสามของไต๋วัช ปลากินนะ แต่ว่า เอาตัวยากเหมือนกัน เพราะว่า กินค่อนข้างเคี่ยว ดึงไปสองทีแล้ววันนี้ อยู่ไหมคะ หรือไปแล้ว
ไปแล้ว
เศร้าทุกคน อุ้ย อุ้ย
โอ้ยหลุด
โห อยู่ไหม
อยู่
อุ้ย กำลังจะเปลี่ยนเหยื่อ กิน
โอ้ขาดโอ้ไม่ขาด
ค่ะไหม เฮ้ย กินเขี้ยวมาก ดึงสามตัวหลุดสามตัวแล้วอะ โห
กินแล้วปล่อย
อย่าให้มีครั้งที่สี่นะ
เก็บของกลับแล้วครั้งที่สี่ ไม่อยู่แม่งแล้วไอ้เหี้ย
อุ๊ย อยู่ไหมอยู่ไหม อยู่เหรอ
โอ้โห
ตะกับ
ไปใหญ่ยุ
โอ้โห เอาแล้วลูกปลานิลมาลูกปลานิลมาแล้ว ดึงเป็นปลานิลเลยไอ้กะ ดึงเป็นปลานิลเลยนะ <laughs> นี่ก็ปลานิล
เอ้า
เอาอุ้ยนิดเดียวหลุดหืม
กิน
กินเขี้ยวจริงๆปลาที่นี่เขี้ยวมากขนาดหมอตะกับที่ว่าแบบ หลุดอะนิดเดียวหลุดหืม
แล้วเธอจะกลับมาทำไม
อย่าเอาฝั่งเลือดมาดิ อย่าเอาฝั่งเลือดมาดิ
ไม่เลือดละ
<laughs> ไม่ได้ละ <laughs> มีความหวังกับลมแรง ลมแรงมากดู สถานการณ์ตอนนี้ก็ หมอตะกับ ตะเพียน ลมมันแรงนะ ลมแรงมากด้วย สรุปผลงานทริปนี้ โอ้โห
โอ้ยังไม่ตายดี
ปลานิลปลานิลดึงไป กี่ทีสองทีเอาขึ้นไม่ได้ ติดต่อ เมื่อวานปลาตะเพียนกินดีนะคะนี่ตัวเบลอเลย เมื่อวานมีแต่ตัวไซส์นี้เลยใหญ่ๆ แต่ว่า เราไม่ได้มาเอาตะเพียน
มันไม่ใช่ target เรา
มันไม่ใช่ target เราก็เลยเมื่อวานก็เลยเอาขึ้นก็เลยไม่ได้ลงต่อ วันนี้ก็ สภาพการก็ เราเอานางฟ้าขึ้นมาไม่ได้ เอานางฟ้าขึ้นมาไม่ได้
ใช่
ก็
เอาถุงมาดิ
ลมแรงด้วยนะคะลมแรงบรรยากาศลมแรงก็ยากอยู่แล้วก็ด้านข้างมันเป็นป่าแบบนี้ แล้วปลามันฉลาดมากเลยแล้วมันกินแล้วมันเข้าป่าหมดเลยก็เลยไม่ได้ก็
ไหนถุงอ่ะ
คลิปนี้เป็นไงคะ
ก็ไม่แห้วแต่ก็ไม่ได้ตามเป้า
<laughs>
แต่มันตัวใหญ่นะ
ใหญ่ใหญ่ใหญ่ตะเพียนตะเพียนตัวใหญ่มากดู ดูไซส์ดิ ใหญ่ปลาตะเพียนตัวใหญ่ เมื่อวานถ้าเกิดว่าช่วงเย็นลงต่อก็น่าจะได้เพิ่มอยู่แต่ว่าเออเมื่อวานไม่ได้ไม่ได้เอาอะไรเพิ่มโอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้ฮะ อ๋อแล้วก็อย่างหนึ่งใครจะมาหมายไต๋วัชนะไต๋วัชเออเขาจะไม่ได้มีห้องน้ำเป็นห้องน้ำจริงจังเป็นห้องน้ำแบบดิบๆหมายนี้ถ้าเกิดว่าใครจะมาก็ถ้ามีสาวๆผู้หญิงมาก็ เตรียมห้องน้ำส่วนตัวมาหรือว่าอะไรมาก็จะดีนะครับแต่หมายนี้ดีเป็นส่วนตัวตามนี้ โอเคทริปนี้เลย ไปแล้ว บ๊ายบาย
ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ด้วยนะครับ